จากกรณีที่มีข่าวว่าทางท่านคำรณวิทย์อะค่ะประกาศซื้อวัคซีนซิโนฟาร์ม 1 ล้านโดส
ครับ
จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อนำไปฉีดให้กับคนปทุมแบบฟรี
ครับ ครับ
อะไรคือปัจจัยที่ทำให้ท่านตัดสินใจสั่งซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มโดยทันทีคะ
คือเราต้องเข้าใจนิดนึงก่อนนะว่า เอาสถานการณ์ก่อนนะฮะเราจะตัดสินใจเนี่ยก่อนตัดสินใจเนี่ยเราต้องดูสถานการณ์นะครับสถานการณ์คือในปทุมธานีเนี่ย มันรุนแรงนะมันเป็นเขตพื้นที่สีแดง นะครับปริมณฑลทั้งหมด นะฮะจะอยู่1 ใน 5 1 ใน 6อยู่ตลอดเวลาเพราะนั้น ถ้าทางเลือกที่ดีที่สุดตอนนี้ พี่น้องประชาชนเนี่ยก็ฝากความหวังไว้กับวัคซีนถูกไหมฮะแต่ขณะเดียวกันเราเห็นว่ายอดขึ้นเนี่ยแต่ละวันเนี่ยอย่างวันนี้ นะฮะจากหลักร้อยมาเป็นหลักพันหลักพันเป็น 2,000 เป็น 3,000 นะครับ เมื่อวานเป็น 4,000 วันนี้เป็น 5,400 5,500 มันเกินครึ่งหมื่นไปแล้ว นะครับเพราะนั้นผมมองว่าจากการที่ยอดมันขึ้นทุกวันทุกวันจากหลักร้อยมาเป็นหลักพันหรือครึ่งหมื่นไปแล้วเนี่ยผมมองว่าการป้องกันเนี่ยมันล้มเหลว นะถ้าการป้องกัน มาได้ผลเนี่ยมันต้องลดแหละแต่นี่มันล้มเหลวผมความรู้สึกผมเองนะผมไม่ใช่ไปว่าใครตำหนิใคร เพราะนั้นผมเองเนี่ยในฐานะที่ผมมาจาก การเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนเนี่ยผมก็ต้องคิดทุกวิถีทาง นะที่จะทำไมให้คนปทุมเนี่ยจะต้องรอดพ้นจากวิกฤตสงครามไวรัสครั้งนี้ไปให้ได้ด้วยความปลอดภัย นะเพราะนั้น โหมดต่อไปก็คือโหมดของการที่คนต้องการวัคซีน แต่วัคซีนถามว่าวัคซีนที่รัฐบาลจัดมาเนี่ย ให้คนปทุมเนี่ยเราต้องดูมันเพียงพอไหมก่อน
อืม
นะวัคซีนเพียงพอไหมแต่รัฐบาลจัดมาให้เนี่ยผมไม่แน่ใจแต่จัดให้จังหวัดปทุมธานีเนี่ยแค่ 60,000 กว่าโดส
ค่ะ
นะครับ 60,000 กว่าโดสเนี่ยขณะที่เป็นจังหวัดที่สุ่มเสี่ยงเนี่ย นะ แล้วจังหวัดสีแดงเนี่ยถามว่าพอไหม 60,000 กว่าโดสฉีดแค่ 30,000 คนนะ
ค่ะ
ถูกไหมแค่ 30,000 คนเพราะนั้นมันไม่พอ ผมดูแล้วไม่พอ จะกี่เปอร์เซ็นต์เพราะจำนวนประชากรในปทุมธานีเนี่ย ตั้ง2 ล้านกว่าจำนวนประชากรแฝงด้วยอะไรด้วย
ค่ะ
ถูกไหมครับถ้าฉีดแค่ 60,000 นะแค่ 30,000 คนเนี่ยมันไม่ใช่ละ
ค่ะ
ผมก็เลยต้อง พยายามคิดว่าเฮ้ยต้องหาวัคซีนมาให้พี่น้องประชาชนคนปทุมต้องฉีดให้มากที่สุด
ค่ะ
นะฮะต้องฉีดให้ได้อย่างน้อยสมมุติว่า 500,000 คนเนี่ยมันจะขึ้นไปตัวเลขเนี่ยเปอร์เซ็นต์ฉีดมันจะขึ้นไปเกือบ 50% 60% เนี่ย มันก็จะนำพาให้ผ่านพ้นไปได้นะครับแล้วก็มาระมัดระวัง นะอันนี้พอมาถึงปุ๊บ ไอ้การที่เราสั่งซื้อวัคซีนเนี่ยผมดีใจนะที่ว่า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยจะมีวัคซีนทางเลือกเข้ามานะ เพราะเราไม่มีวัคซีนทางเลือกเลยจะเป็นตัวแรกที่วัคซีนทางเลือกที่ราชจุฬาภรณ์นำมานะฮะแล้วให้พี่น้องประชาชนผมก็เลยรีบจองไปก่อน
ค่ะ
นะฮะผมจองไปตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วเพราะดูแล้วว่าเฮ้ยไม่งั้นถ้าช้าไม่ทัน คือถ้าเราช้าเนี่ย คือฝากผู้มีอำนาจเนี่ย ครั้งนี้เป็นสงครามไวรัสนะ เราเช้าวันนึงมันแพร่ไปเท่าไหร่ นะต้องดูว่าไม่ใช่มัวแต่โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ถูกไหมฮะ มัวแต่ไหว้ครูอยู่เงี้ยมันไม่ใช่ มันต้องตัดสินใจให้เร็วเพราะไม่งั้นเราตามไวรัสไม่ทัน นะฮะตอนนี้มันระบาดยอดมันสูงสูงเนี่ยแต่มัวแต่ทำอะไรกัน นะเพราะนั้นผมถึงบอกว่าผมจองก่อนผมทำบันทึกไปถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์แล้วตั้งอาทิตย์ที่แล้ว บอกถ้ามาแล้วเมื่อ เขาแถลงข่าวเห็นไหมเพิ่งแถลงข่าวไปนะได้2 วันจากการแถลงข่าวเนี่ยผมขอบคุณจริงๆที่คุณหมอนิธิ นะคุณหมอสันตินะแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็คุณหมอที่คุมอย.มานั่งแถลงข่าวน้องๆก็เห็นภาพเป็นข่าววันนั้นเนี่ยผมถึงต้องไปฟังเองคุณชาไปฟังเองว่าเฮ้ยถ้าเราจะตัดสินใจเพื่อพี่น้องประชาชนเนี่ยเราต้องรู้จริง ว่าไอ้ตัวนี้มันดีจริงไหมแต่ถ้าเราไม่ไปฟังเองมัวแต่ฟังคนอื่นพูดแล้วเรามาตัดสินใจเนี่ยไม่ได้อันนี้ไม่ใช่นิสัยผม
ค่ะ
นะแต่ผมไปฟังแล้วเนี่ยผมพูดได้เลยว่าวัคซีนตัวนี้ ซิโนฟาร์มเนี่ยผมอยากให้พี่น้องปทุมธานีใช้ได้ฉีดเพราะอะไรเพราะหนึ่ง อนามัยโลกเขา รับรองแล้ว
อ่า
WHO รับรองแล้วแต่ที่ว่าอะไรตามเป็นข่าวนะอย่างซิโนแวคนี่ยังไม่ได้รับรอง นะแต่ทำไมตัวที่รับรองแล้วเนี่ยผมถือว่าอนามัยโลกรับรองแล้วเนี่ยอย.ไทยเนี่ยไม่น่าไปกีดกัน แต่ตอนนี้วันนั้นก็ได้แถลงมาแล้วว่าอย.อนุญาตแล้วเพราะนั้นกระบวนการ ทุกอย่างตามเอกสารเนี่ยมันถูกต้องหมดแล้วถูกไหมฮะ แต่กระบวนการสั่งซื้อเนี่ย มันไม่ได้เหมือนซื้อขาย ระบบการซื้อขายราชการธรรมดา ถูกไหมฮะเพราะว่าเราจะจองวัคซีนเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยผมก็นั่งอยู่กับท่าน อาจารย์นายแพทย์สันติบอกจะทำยังไง เพราะระบบระเบียบราชการเนี่ยตั้งงบประมาณ
ตอน
ถูกไหมแล้วก็ออก TOR แล้วก็ซื้อกว่าจะซื้อถูกไหมฮะแล้วต้องเอาของมาก่อนพอของมาตรวจสอบเสร็จค่อยจ่ายตังค์แต่อันนี้มันไม่ใช่ เราต้องเอาตังค์ไปให้บริษัท
อืม
ว่าเฮ้ยสมมติเราโอนไป1 ล้านโดสเนี่ย ทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย ต้องโอนเงินมาให้บริษัทเขา1 ล้านโดส
ค่ะ
ถูกไหมฮะเป็นเท่าไหร่เขาถึงจะส่งไอ้โดสตัวนี้มาให้เรา
อ๋อ
เนี่ยระบบการจัดซื้อจัดจ้างมันต่างกัน
ค่ะ
เพราะนั้นผมมองว่าในส่วนของ ระบบการจ่ายเงินซื้อจ่ายเงินเนี่ยนะระบบการ ซื้อของเนี่ยผมว่าในภาวะเช่นนี้เนี่ยมันเป็นภาวะสงคราม มันควรจะมีการปรับเปลี่ยน ให้ทันกับเหตุการณ์ อย่าไปยึดติดกับไอ้ระเบียบเก่าๆที่ครับถ้าระเบียบเก่ามายึดติดกันเนี่ยที่เขาออกมามันไม่ใช่ในภาวะโรคติดต่อระบาดอย่างร้ายแรงแบบนี้ นะฮะแต่นี่เราจะสู้กับโรคระบาดติดต่ออย่างร้ายแรงเนี่ยเราไปมัวจัดซื้อจัดจ้างแบบเก่าคอยระบบเก่า โลกมันไม่คอยเรา เข้าใจนะที่ผมอธิบายครับ
แล้วหลังจากที่ท่านคำรณวิทย์อะค่ะประกาศซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยก็มีหลายองค์กรในปกครองส่วนท้องถิ่นนะก็ประกาศว่าจะซื้อวัคซีนตัวนี้เหมือนกันซึ่งวัคซีนที่ได้มาก็คงจะไม่พอตรงนี้ค่ะทางท่านคำรณวิทย์มีความกังวลไหมคะหรือว่ามีการพูดคุยกับทางราชวิทยาลัยบ้างแล้วหรือเปล่า
ครับ
คาดว่าจะได้รับวัคซีนเมื่อไหร่ยังไงหรือเปล่าคะ
คือเมื่อคืนที่คุยกันเนี่ยนะฮะวัคซีนเนี่ยคาดว่า จะทยอยมาตั้งแต่กลางเดือนไปถึงปลายเดือนเพราะนั้นถ้ามากลางเดือนถ้าเราได้ก่อนพี่น้องยังก็ฉีดก่อน
อืม
นะครับแต่อยู่ที่ว่าช่วงนี้เราจะอนุมัติเงินยังไงนะครับที่ผมเองเนี่ยตอนนี้ก็ได้เร่งทำกระบวนการขั้นตอนให้ครบ
ค่ะ
นะครับให้ครบคืออะไรคือหนึ่งทำบันทึกถึงสถาบันแล้วก็จองไว้แล้ว
ค่ะ
นะฮะ500,000 โดส นะครับ 500,000 โดส อันที่สองกระบวนการขออนุมัติกระทรวงมหาดไทยก็ได้ดำเนินการไว้แล้วแล้ววันนี้ก็ได้หารือท่านผู้ว่าผมก็ลงนามแล้ว ให้ท้องถิ่นจังหวัดท่านผู้ว่าลงนามเสนอขึ้นไปกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
จะไปเข้าสบคไงก็แล้วแต่ นะครับแต่ถ้าเกิดอนุมัติลงมาเราพร้อมที่จะเอาเงินสะสม นะครับสมมุติว่า 1,000 ล้านบาทเนี่ยเงินสะสมของอบจ.เนี่ยมีพอ
ค่ะ
ผมถือว่า ผมจะอนุมัติมาปุ๊บเหรอเราก็โอนเงิน 1,000 ล้านบาทสมมุตินะสมมุติให้เรากี่โดนไม่รู้โอนให้สถาบันไปเลย โอนเข้าราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปเลยโดยที่เราไม่ต้องไปสัมผัสกับเงิน
ค่ะ อืม
แล้วให้ทาง ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ บริหารจัดการในส่วนว่าเอ๊ะจะให้วัคซีนเรามายังไง
ค่ะ
เท่าไหร่ ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เท่าไหร่แล้วก็ค่อยมาวางแผนกันว่า หารือท่านผู้ว่านิดนึงว่าอ้าวท่านจะให้บุคลากรยังไงก่อนมาวางแผนการฉีดให้ประชาชนให้เร็วที่สุด
ใคร ก่อน ค่ะ
เข้าใจนะอันนี้คือสิ่งที่ทำ
ทางท่านอนุพงศ์อะค่ะออกมายืนยันว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยยังไม่สามารถจัดซื้อวัคซีนเองได้ต้องรอให้ทางสบคอนุมัติก่อนเพราะว่าเกรงว่าจะเกิดความเหลื่อมล้ำเพราะว่าสบคเนี่ยก็มีการกระจายวัคซีนส่วนกลางให้กับท้องถิ่นแล้วก็หากว่าองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยไปซื้อวัคซีนเองก็จะมีมากเกินไป
ครับ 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 ครับ
แบบนี้จะทำยังไงคะจะต้องมีการรออนุมัติจากสบคก่อนหรือเปล่าคะ
ก็ถ้าเกิดว่า ผู้มีอำนาจว่าแบบนั้นก็ต้องรอนะครับผมไม่มีปัญหา จะรอหรือว่าไม่อนุมัติให้สั่งซื้อก็ได้
อืม
เพราะอำนาจไม่อยู่ที่ผมหรือท่านแต่ผมในฐานะที่ประชาชนเลือกผมมาผมทำหน้าที่ผมให้สมบูรณ์ที่สุด
หมายถึงว่าในส่วนของท่านเองก็มีการเตรียมความพร้อมทุกอย่างถ้าอนุมัติก็สามารถซื้อได้เลยแบบนี้
นะครับ ถูกผมก็พร้อมแต่ถ้าไม่อนุมัติแต่ถามว่าการจองวัคซีนให้พี่น้องประชาชนเนี่ยคนปทุมเนี่ยผมก็จอง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าไม่อนุมัติ เงินสะสม ซื้อไม่ได้มันก็ต้องวิธีการที่เราต้องมาคิดอีกทีว่าจะเอาเงินส่วนไหนจะหาตังค์ยังไงที่ซื้อให้พี่น้องประชาชน นะฮะเพราะผมต้องการให้คนปทุมฉีด
ยังไงก็คือยืนยันว่าจะคนปทุมจะต้องได้ฉีดวัคซีน
ผมจะพยายามเต็มที่เต็มความสามารถนะถึงแม้ว่าจะใช้เงิน ของสะสมไม่ได้
ค่ะ
นะก็จะหาแนวทางต่อไป นะครับ
ค่ะแล้วในส่วนของทางท่านวิษณุอะค่ะมีการบอกว่าถ้าสบคไม่อนุมัติให้ซื้อแล้วเอาเงินไปซื้อเนี่ยอาจจะถูกสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเนี่ยตรวจสอบเอาผิดกรณีใช้เงินผิดประเภทเพราะระเบียบไม่ได้อนุญาตให้เอาเงินไปซื้อวัคซีนตรงนี้ท่านคำรณวิทย์มีความกังวลไหมคะ
ครับ ถามว่าผมไม่กังวลน่ะ ระเบียบไม่ให้ซื้อก็อยู่กับระเบียบเก่าๆไป ไม่ต้องซื้อเพราะนี่เป็นภาวะสงคราม
ค่ะ
บาปมันตกกับพี่น้องประชาชน นะผมไม่กังวลนะก็ไม่อนุมัติก็มันมาออกมา
ก็ไม่ใช้เงินส่วนนั้น
ก็ไม่ใช่เงินส่วนนั้นก็ไม่นะผมก็คิดอยู่แล้วปัญหามันต้องเกิดอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะ
ในส่วนของงบประมาณเนี่ยค่ะที่จะซื้อก็คือเป็นงบประมาณจากส่วนกลางเงินสะสมของจังหวัดใช่ไหมคะ
ถูกเงินสะสม นะครับ เป็นเงินสะสมซึ่งมันอยู่ในอำนาจเราเรียกเปิดสภาถ้ามันถูกต้องตามระเบียบใช้เงินเราก็เปิดสภาขออนุมัติมา ถูกไหมฮะผ่านสภาก็ จบขั้นตอน
แต่หมายถึงว่าถ้าณตอนนี้สามารถทุกอย่างเนี่ยสามารถ
ครับ ครับ
จัดซื้อได้เนี่ยก็คือเงินตรงนี้ก็มีเพียงพออยู่ใช่ไหมคะท่าน
เพียงพอฮะเงินสะสมผมดูแล้วมีเพียงพอแต่มันติดขัดที่ระเบียบ การใช้เงิน
แล้วสมมุติว่าถ้าจัดซื้อได้สำเร็จอย่างเงี้ยค่ะแผนการฉีดการกระจายวัคซีนจะเป็นยังไงบ้างคะมีการเตรียมแผนตรงนี้ไว้ยังไงหรือเปล่ากับการ
นะครับ ครับ ก็ผมก็ต้องหารือกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ลงทะเบียนแทน
นะครับแต่ที่จริงแล้วเนี่ยเราคราวที่แล้วเนี่ยที่เราได้มาเนี่ย เราได้มา เกือบ 3,000 นะฮะแต่นั้นแนวคิดของผมคิดเอง ผมให้ฉีดบุคลากรทางการศึกษาก่อน
อ๋อ
นะฮะวันนั้นนะถึงได้ฉีดบุคลากรทางการศึกษาไปไม่เกือบ 2,000 คน เพราะอะไรผมต้องเตรียมการรองรับโรงเรียนที่จะเปิดเทอม อีกไม่กี่วันถ้าครูยังไม่ได้ฉีดแล้วถ้าเกิดนักเรียนจะเรียนยังไง
ค่ะ
นะฮะแล้วต่อไปผมก็มองไปถึงกลุ่มแม่ค้า
อืม
เพราะว่าแม่ค้าในตลาดสดต่างๆเนี่ยตอนนี้อึกอักอะไรก็เอ้ยปิดตลาดปิดตลาด
อ่า
แสดงว่าแหล่งแพร่ระบาดเนี่ยมันออกจากตลาด ถูกไหมฮะเราต้องฉีดแม่ค้าก่อน แล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้รู้ว่าแม่ค้าในตลาดนี้เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยได้ผ่านการฉีดวัคซีนมาหมดแล้วให้ขึ้นที่แผงเลย
อืม
คนก็ไปซื้อของเขาได้มั่นใจว่าเฮ้ยเราไม่ได้ไปติดจากแม่ค้า ไอ้เราต่างหากจะเอาเชื้อไปติดแม่ค้าเปล่า มันต้องคิดอย่างนั้นนะอันนี้สิ่งที่ผมมองไว้2กลุ่ม นะครับแล้วกลุ่มที่ เกี่ยวกับขับรถสาธารณะทั้งหลายก็จะเป็นการต่อไปพี่น้องมอเตอร์ไซค์รับจ้างทั้งหลายถูกนะฮะพวกวินทั้งหลายเนี่ยก็ต้องรีบออกมานะฮะ
แล้วคือก็คือยังยืนยันว่าหากว่าแผนการซื้อวัคซีนตรงนี้ไม่สำเร็จแล้วการ
ครับ
ไม่ว่าจะยังไงแต่ถ้าสามารถมีช่องทางในการซื้อวัคซีนให้กับประชาชนได้ก็คือจะพยายามหาเงินมาซื้อเอามาใช้ให้ได้ใช่ไหม
ถู กคือด้วยความตั้งใจผมเนี่ย มันเป็นสงครามไวรัสครั้งนี้เนี่ย ผมไม่ต้องการให้ พี่น้องประชาชนต้องมาออกเงินไปซื้อวัคซีนมาฉีดเอง มันเป็นเรื่องของรัฐควรจะบริการควรจะแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชน นะฮะแต่เมื่อผมมองแล้วเนี่ยว่าเงินสะสมถ้ามันใช้ไม่ได้ นะไม่อนุมัติมามันก็จบว่าผมไม่สามารถใช้เงินหลวงได้ เงินสะสมได้ที่ต้องตามระเบียบมันก็จบก็เป็นโจทย์ผมอีกว่าผมจะทำยังไงที่จะหาเงินมาซื้อวัคซีนอีกเป็นโจทย์เพราะผมต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่ต้องเสียตังค์ นะอันนี้เป็นภาวะสงคราม
ค่ะ
นะเราต้องดูแลนะฮะ
ท่านค่ะแล้ว60,000โดสแรกที่ท่านบอกว่า30,000คนนี่คือฉีดไปหมดแล้วหรือเปล่าคะ
อันนั้นเป็นเพียงตัวเลขที่ทางกระทรวงสุขกำหนดมาว่าจังหวัดนั้นได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แต่ผมมาดูเล่าเราแค่ 60,000 เนี่ย กับในจังหวัดสีแดงเนี่ยถามว่า คุณจัดสรรเพียงพอไหม นะยุติธรรมไหม กับจังหวัดที่ไม่ได้สีแดงเลยกับจังหวัดที่สีแดงเนี่ย แต่จังหวัดที่สีแดงเนี่ยมันได้แค่ 60,000 โดส 30,000 คนเนี่ย
สุดท้ายแล้วค่ะอยากจะให้ทางท่านคำรณวิทย์ให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนหน่อยค่ะว่าทางจังหวัดเนี่ยจะมีการจัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่ได้ตั้งเป้าไว้อะค่ะ
ครับ คือผมฝากผมคงพูดถึงพี่น้องประชาชนในจังหวัดปทุมธานีเท่านั้น
ค่ะ
นะผมไม่ไปล่าโดยวังถึงจังหวัดอื่น
ค่ะ
ทั้งที่ตอนนี้มีจังหวัดอื่นเนี่ย นะครับนายกอบจ.อีกหลายจังหวัดเนี่ยติดต่อผมมาแล้วทางท่านคุณหมอสันติก็บอกว่าเอาในส่วนอบจ.แต่ละอบจ.ถ้าติดต่อมาทำหนังสือมารวมที่ผมเลย ในฐานะที่ นายกอบจ.ทั้ง76จังหวัดเนี่ย เขามีมติให้พี่แจ๊ดเนี่ยเป็นตัวแทนนายกอบจ.76 จังหวัดเป็นกรรมการในสุขภาพแห่งชาติ นะฮะตอนนี้ต้องเข้าประชุมเขาก็เลยบอกว่าอันนี้มารวมที่ผมจะเร่งส่งไปที่
ราชวิทยาลัย
ราช วิทยาลัยเลย
ค่ะ
โดยตรงนะแล้วก็จะให้เขาติดต่อโดยตรงเลยพอผมส่งเอกสารเสร็จผมก็จะให้เจ้าหน้าที่ของแต่ละจังหวัดติดต่อโดยตรงถ้ากระบวนการเบิกจ่ายเงินเรียบร้อยก็โอนเงินเข้า ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เลยถูกไหมฮะแล้วก็ออกมาก็เป็นวัคซีน
จัดสรรเป็นวัคซีน
ครับเราจะทำให้โปร่งใสฮะไม่มีปัญหาหรอก นะฮะในภาวะสงครามเช่นนี้ใครมัวแต่คิดที่มัน คิดไม่ซื่อคิดแต่ จะเอาผลประโยชน์เนี่ย นะ ก็คอยดูไปแล้วกันบาปกรรมมันมีจริง
การรวบรวมแบบนี้หมายถึงว่ามองกันที่อุปสงค์ความต้องการซื้อความต้องการวัคซีนของแต่ละจังหวัด
ครับ ใช่
ด้วยใช่ไหมคะ
ก็แต่ละจังหวัดเนี่ยผมเชื่อว่าท่านนายกอบจ แต่ละจังหวัดเนี่ยท่านดูแล้วว่าเอ้ยของเขาต้องการขนาดไหน ผมยกตัวอย่างอย่างลพบุรีเนี่ยของท่านนายกแตนเนี่ยท่านนายกแตนก็ บอกว่าจองลพบุรีจองละ100,000 แสนโดสก็ 50,000 คนเชียงรายก็จองมา100,000ฝากพี่จอง
ค่ะ
บอกเดี๋ยวก็ทำบันทึกทยอยมานครศรีธรรมราชนายกต้อยก็มา100,000นะครับสกลนครนายกเปิ้ลก็100,000นะครับเนี่ยสิ่งเหล่านี้กำลังรวบรวมอยู่ แล้วผมเชื่อว่าพรุ่งนี้ผมจะสรุป จองให้ทางราชวิไล จุฬาภรณ์มันได้จบ นะฮะแต่ส่วนกระบวนการ ที่เราทำหนังสือเข้าไปมหาดไทย จะไม่ให้ก็คือก็ แทงลงมาว่ามันไม่ถูกต้องเราก็ได้ระงับไปไอ้ตัวนี้
แต่ก็จะยังคงหางบประมาณใน
เอาก็ต้องหาทางอะถูกไหม นะก็ต้องหาทางที่จะทำไงคนปทุมถึงได้ฉีด นะครับแล้วตอนนี้มันก็ยังไม่รู้เลยว่าโดสหนึ่งเนี่ยทางราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ย ยังไม่เคาะว่าราคาเท่าไหร่ ถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่าราคาวัคซีนเนี่ยมันอาจจะ 16-17 เหรียญก็ว่าไป แต่มันมีค่าอย่างอื่นอีก
อืมขนส่งโลจิสติกต่าง
นะ ค่าขนส่งค่าดูแลรักษาต่างๆมันต้องอยู่ในอุณหภูมิ ถูกไหมฮะที่มัน
ๆใช่ค่ะ ต้องเป็นห้องเก็บ
รักษาคุณภาพของมันได้ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเพิ่มคอสเข้าไปอีก
อ่าใช่ใช่
นะอย่าไปมันจะ fix ไม่ได้ อันนี้ผมเข้าใจนะครับ เอานะต้องพยายามเต็มที่ที่ให้คนปทุมเนี่ย ได้ฉีดวัคซีนตัวนี้
โอเคค่ะ
นะโอเคนะ งั้นพี่ถามว่าพี่เลือกอะไร พี่เลือกซิโนฟาร์ม
อืม
เพราะซิโนฟาร์มเนี่ยวันนั้นพี่ไปนั่งฟังเองเนี่ย
ค่ะ
มันดียังไง เขามีการสุ่มกลุ่มตัวอย่างอะไรตัวอย่างทั้งหมด ในกลุ่มโน่น เอมิเรตก็ใช้
อืม
นะ
ค่ะ
ก็ใช้แล้วทางตะวันออกกลางก็ใช้ นะใช้หมดเพราะนั้นมีผู้ใหญ่หลายคนที่ฉีด นะแล้วเขาก็ไม่มีเอฟเฟกต์อะไร
ท่านคะแล้วที่นี่เนี่ยนอกจากแบบประชาชนของจังหวัดปทุมแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีพวกคนที่ต่างจังหวัดที่เขามาทำงานที่นี่เนี่ยจะรวมอยู่ในกลุ่มของคนปทุมไปด้วยไหมคะ
เราต้องบอกว่าถามว่าต้องฉีดให้เขาไหม ก็ต้องฉีดให้เขาเพราะเขาถ้าเขาใช้ชีวิตอยู่ในปทุม ถูกไหมเราไม่ฉีดได้ไงอ่ะเดี๋ยวถ้ามันเหนื่อยอย่างพวกนี้เราต้องฉีดให้เขาแต่ขอให้กติกาคืออะไร นายจ้างคุณต้องยืนยันมาดิ
ค่ะ
ว่าทำงานที่ในปทุมอยู่ในปทุมอะไรเงี้ยต้องยืนยันมา ถูกไหม
ก็หมายถึงว่าต้องให้นายจ้างเข้ามาที่
ต้องยืนยันมา
อบจแล้วมายืนยันว่ามีลูกจ้างจำนวนเท่าไหร่เหมือนแบบต้องมาลงทะเบียนแบบนี้ก่อน
ได้ ต้องยืนยันมาเดี๋ยวเรา ผมกำลังดูอยู่ถ้าอนุมัติมาเนี่ย เราก็ต้องมาพูดถึงระบบการลงทะเบียนต่อไปอีก
ค่ะ
ที่จะจองถูกไหมฮะ ระบบแล้วระบบต้องฉีดอีกนะฮะ เพราะนั้นมันก็มี ที่พี่น้องประชาชนจองเนี่ยตอนนี้ที่เปิดจองเนี่ยคือของรัฐบาลเนี่ย
ค่ะ
ที่ฉีดฟรีเนี่ยเอาก็ว่าไป
มันจะซ้ำซ้อนไหมคะหรือว่าเราจะต้องกรองข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ผมว่าไม่ซ้ำซ้อนคนที่เขาฉีดก็ฉีดไป
ค่ะ
แต่อย่าไปฉีดที่เดียวกัน นะวัคซีนฟรีอย่างกรณีฉีดที่สถาบันจุฬาภรณ์ฟรีแต่อันนี้ทางเลือกก็ไม่ควรไปฉีดที่โน่น
ค่ะ
นะเพราะอันนี้เป็นการ
หมายถึงว่าเราก็จะ
ซื้อ
ได้มาแล้วบริหารเองในการแบบ
ใช่
ให้ไปหาจุดฉีดแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วถ้าเกิดว่าสถาบันนะคะได้วัคซีนที่มันอีกสองตัวที่รออยู่มาด้วยค่ะมีแบบเป็นวัคซีนทางเลือกสามชนิดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทาง ท่านจะ จองตัวอื่นด้วยไหมคะหรือว่ายังไง
ผมก็ต้องยึดติดอยู่กับซิโนฟาร์ม
อ๋อ
ถูกไหม ซิโนฟาร์มผมต้องยึดติดตรงนี้ผมจะไปเปลี่ยนตรงนี้คงไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราฉีดโดสแรกเนี่ยอย่างน้องฉีดโดสแรกน้องก็ต้องฉีดโดส2ภายใน3อาทิตย์
ค่ะ
นะก็มาฉีดโดส2มันก็จบ
อือฮึ
เท่านั้นเอง แต่ขณะเดียวกันอย่างผมเองเนี่ย เอาสมมติตัวผมเนี่ยผมฉีดแอสตราไปแล้ว
ค่ะ
2 เดือนกว่าแล้ว นะแต่ในเข็ม2ยังไม่ได้ฉีด
เข็ม
แต่ถ้าเข็ม2ถ้าความเห็นพี่นะ เฮ้ยผมอาจจะไม่ฉีดเข็ม2ก็ได้ผมจะคอยซิโนฟาร์มแต่คอยให้ผมฉีดโดสแรกให้ผ่าน3
อ๋อ
เดือนไปก่อน
อืม
พอผ่าน3 เดือนมันก็จะฉีดตัวใหม่ได้แล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็
หมายถึงเราสามารถเปลี่ยนได้แล้วมันจะต้องสตาร์ทหนึ่งใหม่ไหมคะเพราะว่าเข็มแรกเนี่ยเป็นการฉีดภูมิแล้วก็เข็มสองเป็นการกระตุ้น
ต้อง ก็อาจจะต้องสตาร์ทหนึ่งใหม่ก็ไม่เป็นไร
อืม
นะแต่มันว่าเราต้องฉีดเข็มแรกให้ครบ3 เดือนไปก่อน นะค่อยๆไปฉีดตัวอื่น ตัวเนี้ย